สวัสดีครับ ผมสะอาดโยธาพล พัฒนาการอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอธวัชบุรีครับ ครับในเรื่องสถานที่นะครับเราใช้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอธวัชบุรีเป็นที่ตั้งสำนักงานเลขานุการนะครับเราพยายามที่จะบริหารจัดการให้เป็นสัดเป็นส่วนพยายามทำตามหลัก5 สนะครับในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารนะครับก็จะมีตู้มีแฟ้มเอกสารตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงปลายเรื่องรวมถึงระบบ IT นะครับที่จะใช้ในการบริการพี่น้องสมาชิกก็จะมีผู้ดูแลคอมพิวเตอร์ที่ใช้โดยเฉพาะนะครับสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการก็คือต้องมีการวางแผนโดยให้ทีมงานร่วมกับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับจัดระบบงานนะครับให้เป็นปัจจุบันแล้วก็เพื่อให้ทิศทางในอนาคตเป้าหมายในอนาคตนั้นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ในปีงบประมาณ 2563 นะครับการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนของเงินอุดหนุนนะครับเบิกจ่ายได้ร้อยละ100นะครับร้อยละการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนนะครับก็ปี 2563 เนี่ยเบิกจ่ายได้ 100% นะครับการเบิกจ่ายในส่วนของทุนหมุนเวียนก็เบิกจ่ายได้ 100% สำหรับปีงบประมาณ 2564 นะครับอำเภอธวัชบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งหมด 1,404,020 บาทนะครับก็มีการเบิกจ่ายในส่วนที่เป็นเงินทุนอุดหนุนนะครับไปแล้ว 142,500 บาทนะครับจากวงเงินประมาณทั้งหมด 190,000 บาทนะครับก็จะคงเหลืออยู่ที่ 47,500 นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเบิกจ่ายก็อยู่ที่ร้อยละ 75 นะครับในส่วนที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับปี 2564 เนี่ยได้รับการจัดสรรทั้งหมด 1,050,000 บาทก็มีการเบิกจ่ายไปแล้ว 760,000 บาทนะครับก็คิดเป็นร้อยละ 72.38 นะครับนี่คืองบประมาณในปี 2564 ครับ ตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2564 เนี่ยได้รับอนุมัติงบทุนหมุนเวียนทั้งหมดประมาณ 19 ล้าน6แสนบาทเศษนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีหนี้ค้างชำระแล้วก็เกินกำหนดเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 4.09 ถ้าคิดเป็นเงินก็อยู่ที่ 165,000 บาทเศษนะครับการบริหารจัดการหนี้นะครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าเราต้องมีแผนการติดตามหนี้นะครับแล้วก็มีการติดตามทุกเดือนนะครับสร้างระบบแล้วก็มีกลไกทุกระดับให้มีความเข้มแข็งให้เป็นปัจจุบันนะครับเพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยกลไกของเราเข้มแข็งมีเครดิตน่าเชื่อถือนะครับในการติดตามหนี้ตรงนี้ก็จะสะดวกก็จะง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับต้องให้กำลังใจกันนะครับในกรณีที่เขาไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็ต้องสื่อสารต้องให้กำลังใจกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่ทางสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเนี่ยนำมาใช้ในการบริหารจัดการหนี้การบริหารจัดการกองทุนครับ สำหรับการส่งเสริมในส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการนำไปประกอบอาชีพเราก็พยายามสานต่อให้เขานั้นได้มาลงทะเบียน OTOP เพื่อที่จะดำเนินการในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพให้ได้มาตรฐานเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดสรรดาวในระดับประเทศหลังจากนั้นนะครับในกระบวนการส่งเสริมสนับสนุนเราก็จะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับที่รับผิดชอบในเรื่องของการสนับสนุนสินค้า OTOP ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเราจะพยายามให้กลุ่มอาชีพเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์นั้นให้ได้คุณภาพให้ได้มาตรฐานต่อไป ในการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสมาชิกกองทุนนั้นนะครับปัจจุบันนะครับก็จะมีภาคส่วนอื่นที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนหลายช่องทางนะครับการตลาดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากที่เราจัดนิทรรศการจัดตลาดนู่นนี่นะครับทุกวันนี้นะครับก็พยายามที่จะสนับสนุนให้สมาชิกนั้นนะครับรู้จักการขายรู้จักตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์มีการประสานงานไปยังภาคีการพัฒนาที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่นะครับเพื่อที่จะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินกิจกรรมของสมาชิกนะครับในการประกอบอาชีพก็พยายามที่จะประสานหน่วยงานภาคีในระดับพื้นที่เข้าไปสนับสนุนครับ ในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่งานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นนะครับเราก็จะพยายามประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสตรีมาโดยตลอดนะครับนอกจากนี้ก็จะมี เอกสารมีแผ่นพับนะครับแล้วก็ผ่านทาง Facebook ของเจ้าหน้าที่ของคณะอนุกรรมการนะครับแล้วก็ผ่านทางไลน์นะครับเราจะมีไลน์กลุ่มนะครับของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับอำเภอเพื่อให้การสื่อสารสะดวกแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรพวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับให้กับผู้นำให้กับสตรีนะครับที่จะไปเผยแพร่ที่จะไปประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครสมาชิกนะครับหลักๆก็คือถ้าเขาไม่รู้ว่าเป้าหมายสำคัญของกองทุนเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรเนี่ยเขาก็คงไม่ให้ความสนใจนะครับแต่ถ้าเราให้เขารู้จักเป้าหมายว่ากองทุนนี้เนี่ยมันมีเป้าหมายอะไรยังไงมีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาตัวเขายังไงนะครับเขาจะได้ประโยชน์หรือว่ามีสิทธิในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกเนี่ยอะไรยังไงบ้างเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เขาให้ความสำคัญในกองทุนนี้